สองคนหาม ลุงหนนลุงเก่ง
โหใหญ่จริงๆวะ
มีสิบกว่าตัวเนี้ย
อืม
ยอดครับสุดยอดโห
ตันเลยตะคริวอยู่คนเดียวด้วย โอ้โห
เอาอีกแล้วครับผมลุงนนท์นนท์ตะขอเลยพี่นนท์รอแป๊บนึงอยู่นี่อยู่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปลาใหญ่เข้าชาร์จเหยื่อครับผม เดี๋ยวรอตะขอแป๊บนึง ข้ามไงวะพี่
เฮ้ยเข้าลูกทัวร์มึงวะ
ติดอะไรปะ
เออขึ้นมาแล้วกูตักเลย
น่ามันไม่ มันไม่ขึ้นนะ ไม่ขึ้น
สวาย
บิ๊กหวายเหรอ
เออ กูว่าสวายแกไอ้โพวะ
ยังไงครับเจนนนท์เสื้อลายดอกจอมหมานไปนู่นแล้ว
เฮ้ย
โอ้ยจะโผล่อะ
มาดิ มาใกล้ๆดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวอื้อหือ
ไม่ทันแล้ว
เอาดิเอาดิจับดิเออ
สวยเก่งยกไอ้นี่เดินขอด้วยเอ้าโอ้ย
เฮ้ยจับไม่ไหว
เดี๋ยวเดี๋ยวสิบกว่าโลว่ะยังใหญ่ครับท่านผู้ชมสิบกว่าโล โอ้โหบิ๊กโพไปพี่
ไปไปไปเบียดไปกัน จม
โอ้โหสับดังตุกเลยอะ
เออ แม่นว่ะ โอ้โห ใหญ่จัด
คนเดียวก็ได้วะ
อ่ะไหวพี่ไหวไหว
เอาไม่ขึ้นอ่ะ
ไหวพี่โหยังใหญ่เลย
แสดงว่าติดนิ่งอยู่เดี๋ยวกูดูไปแล้วกูก็
สิบกว่า
ยกไปแล้วนี่
โอ้โหนี่มันจะสิบสามไหมดิ
ยกคุยหน่อยนะ
สิบ
โอ้โห มันหนัก
อ๋อเอออ๋อมาคนเดียวอ๋อโอเคเดี๋ยวเสียทรงหมด
เอา
มายกไปนู่น หอบเลยอะ
เฮ้ยโคตรใหญ่ขึ้นหน่อยเลยพี่ มาแล้วครับ สองคนหาม ลุงหนนลุงเก่ง
โหใหญ่จริงๆวะ
มีสิบกว่าตัวเนี้ย
อืม
สิบกว่าโลแน่นอน
อืม
ยอดครับสุดยอดโห
ตันเลยตะคริวอยู่คนเดียวด้วย โอ้โห ดีขอบคุณนะ
กี่ขวดครับ
อย่ามา
กี่กี่ป๋อง กี่ป๋องครับ
ไอ้สองกระป๋องครึ่งครับ
สองป๋อง
อืม
บักโพ เอาอีกแล้วครับผมลุงนนท์อยู่ไหน นู่นครับฝีมือ
อื้อหือใหญ่ใหญ่ใหญ่
ทีมงาน เฮ้ยสิบสองสิบสามอ่ะ
อืมมีว่ะ
สองสิบสามไปช่างในบ้านก่อน
โอ้มันมัน มันยกไม่ขึ้นเลยอะโอ้โอ้ยจากไอ้ขาววะ
เฮ้ยนี่อ้อมนี่อ้อมนี่นะเนี่ยนี่
เฮ้ย
โอ้
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บเดินไม่ทันอ่ะ
เอามาครับช่างดูดิโอ้ผมว่าสิบสองโลสิบสามโลอะประมาณนั้น
สิบเอ็ดสิบสอง
สิบสองกิโลกรัมจริงๆด้วย
สองโล
โอ้โหโอ้
ประมาณสิบเก้า
อืมยัง
ไอ้สิบเอ็ดโลเก้าสิบเอ็ดโลเก้า
สอง
พอยังพอยัง
โอเคสวยงาม